ในตอนที่สองเราจะมาต่อกันด้วยกรุ๊ปเลือด B และ เอ บี ยุคถัดมาเริ่มเดินทางย้ายถิ่นฐาน มีความรู้เรื่องการถนอมอาหาร ทานทั้งเนื้อสัตว์และพืช ห่างไกลธรรมชาติมากขึ้น จึงมีภูมิต้านทานน้อย เกิดเป็นเลือดกรุ๊ป B ถือเป็นกรุ๊ปที่มีระบบย่อยที่สมดุล แต่ร่างกายควบคุมความสมดุลฮอร์โมนได้ไม่ดีนัก ควรหลีกเลี่ยงถั่วต่างๆ เช่นถั่วเหลืองที่จะไปกระตุ้นฮอร์โมน อาจมีความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกได้ ให้เสริมภูมิด้วยจุลินทรีย์ดีหรือโปรไบโอติก ต่อมาเกิดการสืบเผ่าพันธุ์ระหว่าง A และ B เกิดเป็นลูกผสมกรุ๊ป เอ บี แต่ลักษณะจะค่อนไปทางกรุ๊ป A คือทานเนื้อสัตว์ไข่เนยนมได้ในปริมาณเล็กน้อย และควบคุมฮอร์โมนไม่สมดุลเหมือนกรุ๊ป B ให้เสริมด้วยสมดุลจุลินทรีย์โปรไบโอติก ดาเคยได้ฟังประสบการณ์ของคนที่เป็นกรุ๊ปเลือด O และพยายามทานมังสวิรัติอยู่ สาม ปี ปรากฏว่าดูโทรมและประจำเดือนหาย แต่พอกลับมาทานเนื้อสัตว์กลับกลายเป็นว่า หนึ่ง เดือนประจำเดือนมาเป็นปกติ และดูแข็งแรงขึ้น อีกหนึ่งเคสเป็นรุ่นพี่กรุ๊ปเลือด A ที่เวลาทานเนื้อสัตว์จะท้องอืดไม่ย่อยเป็นวันๆ เลยจำเป็นต้องผันตัวมาเป็นมังสวิรัติตลอดชีวิต แล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้น จะเห็นว่ามันเป็นผลของเคมีในเลือดจริงๆค่ะ ใครเลือดกรุ๊ปไหนกันบ้างคะ ลองเอาไปปรับใช้แล้วมาอัปเดตเล่าให้ดาฟังกันบ้าง หรือถ้าต้องกินอาหารข้ามกรุ๊ปเลือดก็อย่าลืมดีท็อกลำไส้ รักษาสมดุลลำไส้ให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอ ฝากกดติดตามหัวใจแชร์และคอมเมนต์มาคุยกับแม่ดาได้นะคะ